อึส แค่นี้ยิงไม่เข้าเหรอ
น่าเบื่อจังเลยนะ วันนี้
เฮ้ย ไอ้แว่นคนนั้นน่ะ เก็บบอลให้พวกเราหน่อยสิ
บอลงั้นเหรอ ฮ่า
ไอ้แว่นนี่ ส่งบอลสวยดีนี่
กัปตันเราชมคนอื่นเป็นด้วยเหรอขนลุกชะมัด
ก็นั่นนะสิ ระวังด้านบน ฮะ
สวยแล้วไง
หน่อยแก ไอ้แว่น
หมอนั่นโกรธแล้ว แกตายแน่ไอ้แว่น
ทำไงดีเนี่ย คิดสิ คิดสิ ไม่นะ อย่า อย่าฆ่าฉันเลย ฮะ
วิ่งเก่งนะแก ลุกได้ไหม มา ฉันจะช่วยนายเอง
หมอนี่ ไม่ได้มาทำร้ายเรา แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
เริ่มการแข่งขันได้
ขอนำไปก่อนแล้วกัน
กันบอลได้เจ๋งไปเลยนี่
เยี่ยมมากเลยนะ
เยี่ยมมากเลยจริงๆเก่งมาก
ฮะ อะไรกัน คนคนนั้น เหมือนกับฉัน ฉันที่เคยอยู่คนเดียว ฉันที่ไร้ตัวตนเสมอ และมันคงจะเป็นแบบนี้ถ้าฉันไม่เจอ สิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพ
ฉันไม่ให้แกทำแต้มได้หรอก
ดูเหมือนแกอยากจะชนะมากเลยสินะ แต่ฉันเล่นเพราะความสุขที่ได้เล่นกับพวกพ้อง
ขอโทษนะทุกคน แต่ฉันจะต้องส่งไปถึงเขาคนนั้น
แบบนี้นี่เอง
ฮะ
ฮะ
ช่วยไปให้ถึงที่เถอะ
ยิงไปทางไหนของมันวะ ไม่เอาคะแนนได้ไง
1-0 โรงเรียนวรรณวิทย์เป็นฝ่ายชนะครับ
อะไรของเขากันเนี่ย แย่มากเลย
ถึงทีมเราจะแพ้ แต่มิตรภาพสำคัญมากกว่าเสมอ ชัยชนะอาจจะไม่สำคัญกับพวกเราไปมากกว่า การได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของใครสักคน เพราะรอยยิ้มคือสิ่งที่คู่ควรกับการส่งต่อ Football Academy Thailand มาเล่นฟุตบอลด้วยกันนะ
Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.